โอเคครับ ก็ขอสวัสดี เอ่อ ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในบทเรียนที่ เก้า นะครับ ซึ่งจะมีวิทยากรที่สอนในบทเรียนแรก สอนติดตั้งโปรแกรม แล้วก็สอนการสร้างเกมด้วย Construct ทู สอง เบื้องต้นกันแล้วนะฮะ แล้วก็พอมาตั้งแต่บทนี้เป็นต้นไปจนถึงบทสุดท้ายนะครับ จะเป็นการสร้างเกมในรูปแบบขั้น Advanced มากขึ้นนะฮะ เอ่อ มันจะมีระดับความยากของคอร์สเรียนนี้นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดนะฮะ วันนี้เนี่ยในบทที่ เก้า เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการกำหนดท่าทาง Simulate ต่างๆนะครับ ว่าเวลาเราจะสร้างตัวละครหนึ่งตัวเนี่ย เราจะ เอ่อกำหนดอะไรบ้าง แต่ว่าในบทเรียนก่อนหน้าหน้านี้เนี่ย ก็คือทางวิทยากรท่านนั้นเขาได้บอกไปเรียบร้อยนะครับ ว่าการสร้างตัวละครเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้สร้างตัวละครแบบธรรมดานะฮะ เราจะสร้างตัวละครที่มีรายละเอียดเยอะมากขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยว อันนี้ผมมาเปิดหน้ามา stage เปล่าเลยนะฮะ ผมสร้างไฟล์มาใหม่เลยนะครับ แต่ว่าผมยังมีไฟล์ตัวเก่าที่ผมเปิดไว้อยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าผมจะสร้างใหม่แล้วกัน เพราะว่าจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันเนาะ โอเคฮะ ก็อันดับแรกเริ่มต้นเลยนะฮะ เราก็ทำการเริ่มสร้างฉากธรรมดา Object ธรรมดาก่อนเลย ผมจะขอสร้างเป็น Sprite นะฮะ ผมจะเอาพื้นเป็น อ่า สีส้มแล้วกัน อ่ะ เอาธรรมดาก่อน ยังไม่ต้องอะไรมาก อ๋อ แล้วก็ทริคอีกเล็กน้อยนะฮะ เราไปกด View นะครับ กด Show Grid นะฮะ อย่างนี้ อ่า เราก็จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของ Grid เวลาวาง Layer มันจะได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็กดอันนี้ Snap to Grid ด้วยนะครับ อ่า มันก็จะแบบ มันจะเขาเรียกว่าปรับอันนี้ให้มันตรง grid เลยนะฮะ ถ้า ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะสร้าง ขอสร้างพื้นก่อนนะ ทำการกดชิปค้างนะครับ แล้วก็กดลากไปนะฮะ แล้วก็พอเราจะกดเลือก เอ่อ วัตถุมากกว่า สอง อัน แล้วก็กด เอ่อ อ้อ ลืมไป กด Control ค้างไว้นะครับ เพื่อเป็นการ Copy เอ่อ Object ไปเรื่อยๆนะฮะ กด Shift ค้างไว้แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลื่อน อ่า แล้วก็กด Control เลื่อน อ่า อย่างนี้ง่ายกว่า อ่า แบบนี้ง่ายกว่า โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างให้มันมีหลายๆอย่างหน่อยนิดนึงเนาะ มันจะได้ดูหลากหลาย อ่ะ <coughs> ประมาณนี้นะครับ เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะฮะ ทีนี้เรามาดูกันว่า เวลาจะสร้างเป็นตัวละครหนึ่งตัวเนี่ย จะต้องใส่อะไรไปบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตใช้ไฟล์ที่เตรียมมาเลยแล้วกันนะฮะ ซึ่งไฟล์ที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับ เป็นไฟล์ตัวที่ผม animate ขึ้นมาเองนะฮะ มันจะเป็นตัวละครตัว My Little Pony นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ animate ขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ตัว source file ตัวนี้นะฮะ ให้พวกเราเนี่ยลองไปใช้ลองไปเล่นกันดูเนาะ แล้วก็ edit เองได้นะครับเอ่อของผมจะอยู่โฟลเดอร์ตรงนี้ อ่า นี่โฟลเดอร์ตรงนี้นะฮะ มันจะมีทั้งหมด เอ่อเจ็ดท่าทางนะครับ แต่ว่าที่ผมให้เนี่ย จะเอ่อให้ไปทั้งหมด มีทั้งหมด สี่ ตัวหลักๆนะครับ สี่ อันหลักๆแบบนี้เลย ก็คือมีตอนเดินธรรมดา ยืนเฉยๆ ตอนวิ่ง ตอนบิน แล้วก็ตอนตกนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้แยกตอนตกไว้ด้วยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตัว source file ที่ผมเอ่อทำขึ้นมานะฮะ เราลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ห่วงอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าผมก็ทำใหม่ได้เรื่อยๆเลย โอเคนะฮะ <coughs> ทีนี้ครับ วิธีเราจะเอาเข้าไปในตัว stage นะฮะ ตัวนี้เนี่ย รูปเราต้องมีรูปที่เป็นอาจจะเป็นรูป GIF ก็ได้ หรือว่าเป็นรูปภาพแต่ละรูปมาเรียงกันแบบนี้ให้เป็น Animate ก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ Sprite Sheet ก็ได้นะครับ Sprite Sheet อ่า หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ใช่หรือเปล่า เอ๊ะ มันต้องพิมพ์ว่าอย่างไร อ่ะ ประมาณนี้ Sprite Sheet นะครับ มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ก็คือเอารูปทุกรูปเนี่ยมารวมกันไว้ในกระดาษแผ่นเดียว มันจะประหยัดพื้นที่กว่าถ้าทำแบบนี้นะฮะ แต่ของผมคือไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าโปรแกรมของผมมันทำ Sprite Sheet ได้ แต่ว่าผมเลือกที่จะทำแบบนี้ดีกว่า มันจะได้ชัดเจนและก็ง่ายกว่า แต่ว่าไฟล์รูปก็จะใหญ่นิดนึงเนาะ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ครับ เราก็ก๊อปไฟล์ที่เป็น walk circle หนึ่ง ตรงเนี้ย ก๊อปลงไปเลยนะ เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดลากปล่อยตรงนี้เลย ปึ้ง อ่า ทีนี้ตัวละครเราก็จะมาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ครับ เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปฮะ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าต่าง เอ่อ edit image นะครับ ทีนี้เราต้องดู เราต้องดูและรู้อะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องรู้เลยว่า อ่า ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีแอนิเมชันของเราอยู่ในนี้แล้ว อ่า อันนี้เป็นแอนิเมชันตอนเดินนะฮะ ทีนี้ฮะมันจะมีโฟลเดอร์แยกออกมานะฮะ ตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมฮะ ตรงคำว่า animation animation ตรงนี้เนี่ย เราจะทำการแยกตัว animation ในแต่ละท่าด้วยนะฮะ ของผมเนี่ย อันเนี้ยผมจะตั้งเป็นท่า walk อ่ะ เพราะว่าเราอันนี้อันนี้มาใส่แล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ย ตรง speed ตรงนี้เห็น speed ไหมครับ speed หรือถ้าเราเล่นเล่นง่ายๆในภาษา animation เขาเรียกว่า frame rate นั่นเอง frame rate ก็คืออัตราความเร็วของภาพที่มันเล่นนะฮะ ถ้าปรับเป็น ห้า เนี่ยมันช้าเกินไป มันไม่ได้นะครับ ของผมเนี่ยตั้งตัว animation เอ่อ ตัวนี้เนี่ยไว้ที่ สามสิบ นะครับ ผมก็จะใส่เป็น สามสิบ ถ้าหากว่า sprite sheet ใครเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเราเอามาจากเน็ตนะ แบบนี้เนี่ย เราอาจจะแบบลองตั้ง frame rate ของเราเองดูก็ได้นะฮะ ปกติอันนี้เป็นของ Maple นะฮะ ถ้าจำไม่ผิด พวกนี้มันจะใช้ frame rate อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เฟรมนะฮะ แต่ว่าของผมเนี่ยจะใช้เป็น สามสิบ เฟรมนะครับ หรือว่าจะใช้มากกว่านี้ก็ได้ ตัวละครมันก็จะทำให้มันวิ่งเหมือนมันเดินเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็มาตรง loop นะครับ ตรง loop เนี้ยผมจะปรับเป็น yes นะฮะ เพื่อให้มันเขาเรียกว่าเวลาเดินอ่ะ มันวน มันวนท่าไปตลอดตลอดนะครับ โอเค ทีนี้ก็ปิดลงไปก่อนเนาะ อ่า ทีนี้ครับเรามากำหนด เอ่อ เขาเรียกว่ากำหนดพฤติกรรมให้มันก่อนนะครับ เราเลือกไปที่ behavior นะฮะ เลือกไปที่ behavior ตรงนี้ อ่า มันเด้งขึ้นมาแล้ว กดบวกนะครับ ตรงนี้เราจะตั้งให้มันเป็น Simulate นะฮะ อ๋อ ไม่ใช่ Simulate เป็น platform นะครับ เรากดตรงนี้ กด add ไปเลยฮะ โอเค add เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะตั้งตัวพื้นด้วยนะฮะ ตรงนี้ ผมขออนุญาตกด Ctrl A นะฮะ กด Ctrl A โอเค ทีนี้กด behavior ตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งให้มันเป็น solid หรือว่าเป็นของแข็งนั่นเอง เพื่อที่ไอตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถยืนบนของแข็งได้ ผมจะขอย่อขนาดนิดนึงเนาะ อ่า โอเค ผมจะตั้งสูงๆไว้หน่อย ผมจะตั้งสูงไว้จากตัวตัวพื้นสีส้มนี้นิดนึงนะฮะ เพราะว่าถ้ามันบั๊กอยู่ตรงพื้นสีส้มเนี่ย มัน มันจะเดินไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเรามากดเล่นกันก่อน อ่า ทีนี้เห็นไหมฮะ โอ้ เราก็กดตัวลูกศรซ้ายขวานะฮะ อันนี้ก็คือเราได้แล้ว อ่า อันนี้คือได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้หลายคนเนี่ยเราลองทำแล้วปรากฏว่าแอนิเมชันมันบั๊ก มันบั๊กพื้นเหมือนมันกระตุกอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเพราะอะไรนะ เป็นเพราะว่าหนึ่งเลยเราไม่ได้ไปกำหนดตรงนี้ฮะ เขาเรียกว่า set collision polygon นั่นคืออะไร เห็นไหมฮะ ไอตัวนี้คือเป็นตัวที่มันจะกระแทก มันจะเขาเรียกว่ามันจะชนกับวัตถุนะฮะ ซึ่งถ้าเราทำวิธีก็คือเราจับลากไฟล์โยนเข้าโปรแกรมเลย เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ฮะ คือมันจะกำหนดตัว polygon ของมันให้อัตโนมัติเลยนะฮะ แต่ว่าบางทีถ้าเราไม่ต้องการเนี่ย เราเลือกมาตรงเฟรมแรกก็ได้ฮะ กดคลิกขวาแล้วเราก็ทำการเลือก สักครู่นะฮะ โอเค เราต้องทำการเลือก set to bounding box นะครับ ก็คือเป็นการ set ค่าก็คือเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแค่นี้เลย ตามที่เรากำหนดขนาดของภาพเต็มๆมา มันก็จะเซตแบบภาพเต็มๆมาให้ ทีนี้เรากด apply to whole animation ก็คือกดให้มันเป็นอย่างเงี้ยทั้งเฟรม ทั้ง สามสิบเอ็ด เฟรม สามสิบเอ็ด ภาพนี้เลยนะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อ่า ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูกัน อ่า มันก็จะทำ มันก็จะเดินได้แล้วนะฮะ แบบไม่กระตุกแล้ว แต่อันนี้มันเรายังไม่ได้ตั้งค่านะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาเพิ่มท่าแอนิเมชันเข้าไปกันเลยนะฮะ ทีเดียว เดี๋ยวผมขอมาเพิ่มเข้าไปกันก่อนเลย ทีนี้เวลาเพิ่มท่าแอนิเมชันท่าอื่นเข้าไปทำยังไงฮะ ตรงนี้นะฮะ แอนิเมชัน ให้เราทำการคลิกขวา add animation นะครับ ผมจะตั้งอันนี้เป็น stand แล้วกัน ว่าผมจะเอาท่ายืนเข้าไปนะฮะ ดับเบิลคลิก เอ่อ ไปที่ folder stand นะฮะ แล้วก็ตรง animation frame นะครับ ทำการคลิกขวาเลือก import frame นะฮะ ผมจะเลือกจาก import file นะฮะ ถ้าใครมี sprite script ก็ import มาได้นะครับ แต่ของผมจะเลือกจาก import file นะฮะ ไปที่ตัวไฟล์ของ movement กันนะครับ ผมจะอ่ะเลือก stand ตรงนี้ ผมกด all ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ open ให้เปิดเลย แล้วก็ลบเฟรมแรกออกด้วยนะครับ อ่า เรียบร้อยทีนี้ แต่พอเรา add แบบนี้เนี่ย ตัว polygon ตัวเนี้ยมันจะปรับให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้อัตโนมัติทุกเฟรมเลยนะฮะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ผมจะขอเพิ่มท่าอื่นด้วยแล้วกันนะฮะ ผมจะเขียนว่าท่าจัมป์ในส่วนของโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ผมจะเอ่อเอาเข้ามาแค่ตั้งแต่เฟรมที่ หนึ่ง จนถึงเฟรมที่ สิบห้า นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีสองท่าที่รวมกันนะครับ คือท่าตอนกระโดดกับตอนจะลงนะครับ ผมจะเขียนว่า for อ่ะ for อ๋อ ขออภัยด้วยฮะ โอเค มาต่อนะฮะ ไปที่ fall นะครับ แล้วก็ผมจะเลือกอยู่ที่เฟรมที่ สี่สิบหก เป็นต้นไปนะฮะ จนถึง เจ็ดสิบหก ตรงนี้ อ่า โอเคครับ ในแต่ละแอนิเมชันเราก็เซต frame rate อยู่ที่ สามสิบ เลยนะฮะ เซตไว้ที่ สามสิบ ก่อนนะฮะ loading เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกทีหนึ่ง stand เนี่ย loading แน่นอน ถ้าหากว่ามันต้องยืนตลอดเวลา ตัว jump เนี่ย เอ่อ ผมจะตั้งทั้งหมดเป็น loading เอ่อ looping เอาจริง สำเนียงผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แล้วมันเรียกได้หลายแบบเนาะ โอเค ผมตั้ง speed อยู่ที่ สามสิบ ทั้งหมด ทั้ง สี่ แอนิเมชันตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัว loop ผมก็ตั้งเป็น yes นะครับ ทั้งหมดเลย อ่า ทีนี้ ทีนี้เนี่ย พอเราจะกดเล่นเนี่ย มันก็จะเป็นท่า แอนิเมชันแบบ แบบเดิมอะ ก็คือไม่เปลี่ยนอะไรอะ อ่า แบบเนี้ย แบบเดิม ก็คือมันยังแบบเป็นท่าเดินอย่างเดียวอยู่ ทีนี้เราจะมากำหนดคำสั่งให้มันกันนะฮะ ก็ขั้นตอนแรกเลย ดับเบิลคลิกนะครับ เลือก เอ่อ ไปที่ เอ่อ on กมล ตอนนี้ เพราะว่าไอตัว on กมลเนี่ยคือชื่อตัวที่เรา add เข้ามานะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ e เอ่อ is moving อ่า is moving อ่า เดี๋ยวก่อนนะฮะ โอเค ถูกแล้ว is moving แล้วเราก็ไปเลือกที่ on กมล แล้วเราก็มาเลือกที่ set animation นะครับ animation ตัวนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยมันจะให้เราเลือกใส่นะครับ ทีนี้ให้เรากดลบออกไปก่อนนะฮะ แล้วเราก็พิมพ์เครื่องหมายคำพูดนะฮะ อ่า ทีนี้มันก็จะขึ้น animation มาให้เราเลือกเลยนะฮะ เราตั้งไว้ว่าอะไรเราก็เลือกตามนั้นนะครับ อันนี้เราก็จะเลือกเป็น walk อ่า โอเค กดดันนะครับ ทีนี้ผมมาเลือกอีกทีฮะ เลือกตัว on กมลนะครับ เมื่อตัว on กมลเนี่ยไม่ได้เดินหรือว่า not moving นะครับ ทีนี้เราจะใส่คำสั่งอันนี้ยังไง เราให้กด platform is moving ก่อนนะ แล้วเราก็คลิกขวาตัวคำสั่งนี้เลือก invert อ่า นั่นหมายความว่าถ้าตัวละครนี้ไม่ได้เดินล่ะ ตัวละครนี้ไม่ได้เดิน เราก็จะตั้งให้ตัวละครนี้ set animation เป็น ปึ๊บ อ่า เป็น stand นั่นเองนะฮะ โอเค เรามาลอง preview กัน ว่าจะได้ผลหรือเปล่า อ่า ได้แล้วนะฮะ อ๋อ ต้องเดินตรงนี้ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย โอเคฮะ ทีนี้ต่อไปอยากให้มันหันซ้ายขวาด้วยได้นะครับ แต่ว่าผมจะขอเปลี่ยนปุ่มการตั้งค่านิดหนึ่งนะฮะ ก็คือบางคนอาจจะชินมือกับการกดปุ่ม A W A S D นะครับ ผมจะขอตั้งปุ่ม A กับ D เนี่ยเป็นปุ่มเดินนะครับ แล้วก็ Space Bar เป็นกระโดดนะฮะ วิธีตั้งคีย์บอร์ดตั้งยังไงฮะ อันดับแรกเลย เรามาที่ตรงนี้ก่อน ดับเบิลคลิกที่ Stage ฮะ Stage เปล่าๆตรงนี้นะฮะ แล้วทำการกดเลือกคีย์บอร์ดก่อน อ่า ทีนี้คีย์บอร์ดมันก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะ ในตัว เอ่อ โปรเจกต์ของเรานั่นเองนะฮะ ทีนี้เรากลับมาที่ Event Sheet ฮะ ดับเบิลคลิก แล้วก็เราก็เลือกคีย์บอร์ด อ่า แล้วก็มาเลือกคำว่า เอ่อ คีย์บอร์ด แต่แป๊บนึงนะฮะ on keyboard on key pressed อันนี้มันแปลว่าเมื่อกดแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะเลือกอันตัวนี้แล้วกันนะฮะ key is down ก็คือเมื่อเรากดปุ่มนี้ลงไปค้าง กดปุ่มค้างไว้นะฮะ ผมจะตั้งเป็น A เอ่อ เป็น A ก่อน โอเค แล้วก็กดคำสั่งมา กด Shift เออ กด Control ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง กดเมาส์ค้าง แล้วก็ลากนี้ลงมาให้มันมีคำสั่งเพิ่ม อันนี้คือวิธีคัดลอกคำสั่งแบบรวดเร็วนะฮะ แล้วก็ผมจะตั้งอันนี้เป็น D อ่า แล้วก็ <laughs> มาอีกคำสั่งหนึ่งนะฮะ ตั้งอันนี้เป็น Space Bar โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไป ถ้าเรากด A เนี่ย เราต้องให้ตัวละครเนี่ยมันหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมฮะ เราก็เลือกมา add action ตัว on command นะฮะ แล้วก็ทำการเลือก set เลือกคำว่า set mirror mirror นะฮะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย ให้เราเลือกเป็น not mirror นะครับ อย่างนี้ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเป็น space is down ถ้าเป็น space is down ให้เลือก เอ่อ ให้เราเลือกตัว on command ฮะ แล้วก็เลือก simulate ตรงแพลตฟอร์มนี้เนี่ย ให้มันเป็น เอ่อ เดี๋ยวนะฮะ is down set jump อ๋อ ตรง Simulate Control ให้เป็น jump นะฮะ เอาใหม่นะ ทีนี้เรามาเลือกตรงแพลตฟอร์ม มาเลือกไปที่ Simulate Control เลือกตรงนี้นะฮะ Control ให้เป็น jump อ่า ประมาณนี้ เรามาลองเล่นกันดู อันนี้เราเปลี่ยนปุ่มเล่นแล้วนะ จากตอนแรกที่เราเล่นปุ่มลูกศรซ้ายขวา เราจะใช้ปุ่ม A กับ D อ่า ตอนนี้คือ A กับ D หมุนแล้วนะฮะ แต่ว่ามันยังไม่เดินนั่นเอง ก็คือเรายังไม่ได้ตั้ง Simulate <laughs> โอเค ผมจะขอไปตั้งเพิ่มเติมนะฮะ กดปุ่ม A ให้ Simulate Control เนี่ยไปซ้าย ส่วน D เนี่ยก็ไปขวา หลักๆมีแค่นี้เลย อ่ะเราลองเล่นดู ว่าได้หรือเปล่า อ่า แบบนี้ โอเคฮะ เรียบร้อย ทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นว่า เอ้ย งานบางคนเนี่ยทำมัน double jump ได้อะ เออ อยากให้ตัวละครมัน double jump ได้ด้วยนะฮะ ทีนี้เราก็กดตรงนี้ฮะ แล้วก็มาดูเมนูฝั่งซ้ายนะครับ จะมีคำว่า behavior platform นะฮะ ให้เราตรงนี้อ่าตอนนี้ฮะ double jump เห็นไหมฮะ ตอนแรกมันเป็น disable ให้เราปรับเป็น enable นะครับ มันก็จะดึงดึงสองครั้งนั่นเองนะครับ ทีนี้มาต่อกันในเรื่องของการทำท่า เอ่อ บิน เออทำท่ากระโดดกับท่าตอนลงนะครับ เราก็มาตั้งตรงนี้เลยฮะ add event เพิ่ม เมื่อตัว on กมลเนี่ย เอ่อ is jump jumping นะครับ เราก็จะเซตท่า on กมลเนี่ยเป็น set animation นะฮะ สเต็ปเดิมนะครับ แล้วก็กดเลือกเครื่องหมายคำพูด แล้วก็เลือก jump นะฮะ ตอนตกก็เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ทำการเลือกไปที่ตัว on กมลเลือกไปที่ is falling นะฮะมันจะมีคำสั่งตอนนี้ falling ให้เราใส่ animation ตรงนี้เพิ่มเติมได้นะฮะ แล้วก็เลือก on กมล set animation สเต็ปเดิมเช่นเดียวกันฮะ เลือก fall โอเค ลองเล่นดู อ่า ทีนี้มันยังค้างท่านี้อยู่นะฮะ มันเป็นเพราะอะไรฮะ หนึ่งเลยก็คือคำสั่งมัน เอ่อ เหมือนเป็นคำสั่งที่มันทำงานชนกันนะฮะ ไอตัวนี้เนี่ย ตัวที่ไม่ได้มีลูกศรสีเขียวสังเกตไหมฮะว่าบางคำสั่งมันมีตัวลูกศรสีเขียวด้วย อ่า อันนี้คือไม่มีลูกศรสีเขียวเห็นไหมฮะ ตรงนี้รูปคน แต่ว่าตัวนี้ตัวตรงเนี้ยมันมีนั่นเองนะฮะ ทีนี้เนี่ยคือคำสั่งนี้เนี่ยมันจะใช้ก็ตอนที่ว่ามันกำลังทำงานอยู่ พอเนี้ยมันกำลังทำงานตัวแอนิเมชันที่มันเซตไว้อะ ก็คือมันไม่ทำงานคำสั่งทีเดียวไง เหมือนมันจะทำงานคำสั่งรัว แล้วคำสั่งมาเรื่อยๆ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 นะฮะ ก็คือเฟรมศูนย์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 มันไม่ไปเฟรมศูนย์หนึ่งสองสามเงี้ย มันไม่ไปอย่างงี้นะฮะ ก็คืออันนี้มันจะเป็นข้อที่มันมีทั้งข้อดีและข้อด้อยในส่วนของตัวคำสั่งตัวแบบนี้นะฮะ ทีนี้ให้เราเปลี่ยนไปใช้ตัวแบบนี้แทนนะฮะ ที่มีลูกศรสีเขียวก็คือมันจะทำงานคำสั่งครั้งเดียวไปเลยนะฮะ อ๋อ ลืมไปว่าเราแก้ตรงนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาคลิกเข้าไปที่บรรทัดนี้นะฮะ ให้เราเลือกเป็นเอ่อ on jump แทน กับตรงนี้ให้เป็นเอ่อ on fall เรามาลองดู เอ่อ อันนี้มันยัง มันยังบั๊กเนาะ โอเค น่าจะผิดพลาดทางเทคนิคแล้วล่ะตรงนี้ <laughs> โอเค ผมพอรู้ปัญหาละ ปัญหานี้เนี่ยก็คือไม่ได้เกิดจากคำสั่ง เอ่อ ตัวนี้เลยนะฮะ คำสั่งลูกศรสีเขียวเนี่ย ก็คือว่าตอนเนี้ยผมก็ยังงงกับวิธีการแก้ปัญหาอยู่ แต่ว่าวิธีแก้ปัญหาที่มันง่ายที่สุดก็คือเราทำการเพิ่มเงื่อนไขให้กับโปรแกรม มันให้โปรแกรมรู้นิดนึงว่า เออ ตอนกระโดดเนี่ย คำสั่งมันจะชนอะไรหรือเปล่า ผมก็ลองมาคิดอีกทีหนึ่งว่า เออ มันไปชนกับคำสั่งตัวหนึ่งก็คือ platform is moving อ่ะ เห็นไหมฮะ platform is not is not moving ก็คือตอนที่แพลตฟอร์มเนี่ยมันไม่ได้ขยับ มันจะเซตไปท่า stand ใช่ไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีบั๊กนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ย อันเนี้ยเรากลับคำสั่งเดิมก่อนนะฮะ ไอตัวเนี้ยบรรทัดที่ หก กับ เจ็ด ผมขอกลับไปที่ is jumping เดิมก่อนเนาะ กับตัว falling โอเค ทีนี้เนี่ยเรามาลองเล่น ปัญหามันก็จะเกิดประมาณว่า กระโดดแล้ว อย่างเงี้ยมันค้างนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือว่า โอเคฮะ โอเคฮะ แล้วก็กลับมาที่ในส่วนของ jump กับ fall นะฮะ จากตอนแรกที่มันมีปัญหาก็คือว่ามันค้างอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ่า เดี๋ยวผมช่วยดูก่อน อ่า แบบนี้ มันค้างเพราะว่าอะไร หนึ่ง คำสั่งไม่ชัดเจน แล้วทุกคนก็จะงง คำสั่งอะไรไม่ชัดเจน เราใส่คำสั่งไม่ละเอียดเหรอ ใช่ครับ พวกเรายังใส่คำสั่งไม่ละเอียดพอ การใส่แค่นี้มันยังไม่ละเอียดพอสำหรับการทำ เอ่อ move movement ตัวละครหนึ่งตัว movement ตัวละครหนึ่งตัวอาจจะไม่ได้มีแค่ท่าเดิน ท่ากระโดด อาจจะมีท่าโจมตี ท่ายิงธนูด้วยนะฮะ ถ้าพวกเรามีโอกาสสอน เออ ถ้าผมมีโอกาสสอน ผมอาจจะสอนให้นะฮะ แต่ว่าในบทเรียนนี้อาจจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเราต้องกำหนดเซตค่าอะไรอีกนะครับ แล้วก็เวลาพวกเราค่อนข้างมีน้อยด้วยนะฮะ ทีนี้เนี่ยคำสั่งที่มันชนก็คือคำสั่งตอน walking มันไปชนกับคำสั่งตอน walking เพราะอะไร หนึ่ง แพลตฟอร์มมัน moving มัน moving ในเวลาตอนที่กระโดด ตัวคำสั่งที่ หก ก็ชนกับคำสั่งที่ หนึ่ง ก็คือมัน moving มันก็จะเซตท่า walk มันก็เลยค้างเป็นแบบนั้น วิธีแก้ให้เรากดไปที่บรรทัดที่หนึ่งนะฮะ กดตรงนี้ให้มันเป็นกลุ่มสีส้มแค่เฉพาะตรงส่วนข้างหน้าส่วนนี้นะฮะ แล้วทำการกดคลิกขวา เลือก add another condition แล้วก็ไปกดไปที่ตัว on กมลฮะ แล้วก็กดเลือก is on floor is on floor ทีนี้ให้เราตั้งเป็น inverse is on floor นะฮะ ก็คือว่าถ้าหากว่าตัวละครเนี่ยมันขยับแต่มันไม่แตะพื้นอ่ะ มันจะไม่มา มันจะไม่ อ่าขออภัยฮะ ต้องเป็น is on floor เฉยๆ ไม่ใช่ inverse โอเค ถ้าหากว่าตัวละครเนี่ย มันกระโดด เอ่อ มันขยับ มันขยับ แต่ว่าไม่ได้แตะพื้น มันก็จะไม่มา set animation ที่ท่า walk ท่า walk ตัวนี้นะฮะ แต่ถ้ามันแตะพื้นแล้วมันขยับ มันจะเซตท่า walk นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าจะบั๊กหรือเปล่า อันนี้ผมก็เคยเป็นปัญหาตอนที่ผมทำใหม่ๆ บั๊กปัญหาเยอะมาก โอเค เราลองกดกระโดด อ่า ทีนี้มันก็ไม่บั๊กละ ในตัวท่าที่เป็นกระโดดกับท่ากำลังหล่น อ่า แบบนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ทำให้ตัวละครสมบูรณ์แบบแล้ว ประมาณนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า ทีนี้ ผมจะมาตั้งมุมกล้องกันบ้าง มุมกล้องเนี้ยผมจะทำการคลิกไปที่ตัวนี้นะฮะ เลือก add อ๋อ ไม่ใช่ add ตัวนี้สิ ต้องเลือกไปที่ add behavior ตรงนี้นะฮะ ผมจะเพิ่มตรงคำว่า score to ตรงนี้นะฮะ ก็คือกล้องมันก็จะติดตามตัวละครผู้เล่นไปด้วยนะครับ อ่า แบบนี้นั่นเอง ก็จะเป็นคำสั่งประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราสามารถลองเอาไฟล์ตัว source file ตัวนี้ลองไปโหลดเล่นกันดูได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ ไม่แปะลิงก์สิ เอา คิว อาร์ code เลยดีกว่า จะได้ง่ายนะครับ ผมจะเอา คิว อาร์ code ไว้ตรงที่หน้าจอข้างล่างแล้วกันนะฮะ ว่าตัวนี้คือ source file ในบทเรียนนี้นะครับ เป็นเวิร์กช็อป เพราะว่ายังไงเราพวกเราทำอ่ะ ถ้าเราดูเฉยๆ มันคงไม่ได้ความรู้ใช่ไหม เราต้องลองฝึกทำ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งการกำหนดท่าทางให้ให้ Simulate แบบละเอียดนิดนึงนะครับ แล้วเราก็สอนวิธีการเปลี่ยนปุ่มคีย์บอร์ดด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณในบทเรียนที่ เก้า ตัวนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในบทเรียนที่ สิบ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ